วันนั้นแอร์ร้านไม่เย็น ลูกค้านั่งพัดหน้าตัวเอง บัวเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก แต่เธอไม่ได้พูดอะไร เธอแค่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วมองที่ช่องแอร์ แล้วก็เงียบ เสียงทีวีจากอีกมุมดังกลบทุกอย่าง ข่าวบันเทิงอะไรสักอย่าง เสียงหัวเราะปลอมๆจากรายการ จู่ๆเสียงนั้นก็หายไป เปลี่ยนเป็นเสียงตะคอกแหลมคมที่เธอคุ้นดี ก็เปิดไม่เป็น ไม่กดสวิง มันจะเย็นได้ไงวะ ร้านเงียบลงทันที ลูกค้าสองคนชะงักมือจากการกดมือถือ มีคนหันมองเธอผ่านกระจก บัวไม่พูด ไม่เถียง ไม่อธิบาย เธอแค่ยิ้มบางๆแล้วกลับไปเป่าผมต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในอกมันไม่ได้เงียบเลย มันต้องพูดแบบนี้เหรอ แล้วลูกค้าจะมองยังไง จะกลับมาอีกไหม เสียงแบบนี้มันไม่มีใครอยากอยู่ในร้านหรอก คำถามวนในหัว เหมือนเสียงใดที่เธอกำลังถือ เธออยากบอกเขา เธอเคยลองมาแล้ว แค่พูดว่าอย่าเสียงดังต่อหน้าลูกค้าเลย นนท์ก็ตอบกลับมาว่า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมา เป็นเรื่องของกู ตั้งแต่นั้นเธอจึงเงียบ เงียบ เพื่อรักษาร้าน เงียบ เพื่อไม่ให้ลูกค้ามองนนท์ไม่ดี ทั้งที่เขาไม่เคยสนเลย ว่ามีใครมองอยู่ไหม บัวไม่เคยพูดอะไรกับลูกค้า ไม่เคยบ่น ไม่เคยเล่า ไม่เคยแก้ตัวให้เขาด้วยซ้ำ แต่เธอเห็นแววตาของลูกค้าหลายคน ที่ไม่ใช่สายตาเห็นใจ แต่เป็นสายตาที่เริ่มลังเล เหมือนกำลังชั่งใจว่า จะกลับมาที่นี่อีกดีไหม บัวไม่โกรธลูกค้า เธอเข้าใจ เพราะถ้าเป็นเธอ เธอก็ไม่อยากนั่งอยู่ในร้านที่เต็มไปด้วยเสียงแบบนี้เหมือนกัน